อัปเดตคิวงานหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ใกล้ไกลที่ไหนไปให้กำลังใจแก่ศิลปิน และทีมงานกันที่นั่นนะครับ เรามาอัปเดตในแต่ละวันกันเลยว่าทีมงานหมอลำเสียงอีสานจะไปทำการแสดงตรงจุดไหน บริเวณไหนของแต่ละพื้นที่บ้างนะครับ โดยเริ่มจากวันที่ 1 กุมภาพันธ์ แสดงที่วัดเวฬุวันวิทยาราม บ้านป่าก่อ ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี 2 กุมภาพันธ์ แสดงที่ตลาดหนองแก อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น 3 กุมภาพันธ์ อยู่บ้านเข้า อำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิ 4 กุมภาพันธ์ ตลาดกินซ่า รังสิต จากชัยภูมิเข้าสู่เขตภาคกลางแล้วนะครับผม รังสิต ปทุมธานี วันที่ 5 กุมภาพันธ์ ลานจอดรถตะวันนา บางกะปิ กรุงเทพมหานคร และวันที่ 6 กุมภาพันธ์ งานโคนม อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี 7 กุมภาพันธ์ วัดท่าศิลาอาสน์ อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา 8 กุมภาพันธ์ บ้านหนองฉิม ตำบลหนองฉิม อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ 9 กุมภาพันธ์ วัดบางปิ้ง จังหวัดสมุทรสาคร 10 กุมภาพันธ์ งานโคมไฟบางปู จังหวัดสมุทรปราการ 11 กุมภาพันธ์ วัดประทุมชาติ บ้านหนองบัวใหญ่ อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ 12 กุมภาพันธ์ วัดพระธาตุหานเทา ตำบลบ้านขาม อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู 13 กุมภาพันธ์ โรงโม่เทพประทานพร ตำบลนาฝาย อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น 14 วันแห่งความรักนะครับ วันวาเลนไทน์นะ 14 กุมภาพันธ์ บ้านกูจาน ตำบลกูจาน อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร 15 กุมภาพันธ์ วัดคลองร่วมพัฒนา ตำบลลาดตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี 17 กุมภาพันธ์ งานประเพณีรวมใจไทโส้ บ้านพะทาย ตำบลพะทาย อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม 18 กุมภาพันธ์ งานสมโภชฉลองงานฉลองอุโบสถ ณ วัดมีชัยวนาราม ตำบลนาดี อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย 20 กุมภาพันธ์ บ้านระเว ตำบลระเว อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี 21 กุมภาพันธ์ บ้านบ่อดอกซ้อน ตำบลพระชอง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม 23 กุมภาพันธ์ วัดจอมมณี อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย 25 กุมภาพันธ์ วัดโพแก้ว บ้านนาค้อ ตำบลปากชม อำเภอปากชม จังหวัดเลย 27 กุมภาพันธ์ รอระบุสถานที่ อำเภอศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ และส่งท้ายเดือนกุมภาพันธ์ในวันที่ 28 กุมภา ณ งานบุญประจำปี บ้านหนองตอ ตำบลหัวช้าง อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คิวงานการแสดงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมนะครับ ก็ให้ทุกท่านสามารถอัปเดตความเคลื่อนไหวผ่านทางโพสต์ของแฟนเพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรนะครับ เพื่อที่จะได้ทราบถึงวันและเวลาในการแสดงรวมถึงสถานที่ที่ชัดเจนด้วยนะครับ ใครสะดวกไปที่ไหนใกล้ไกลอย่างไรก็อย่าลืมไปให้กำลังใจศิลปินที่เรารัก หรือทีมงานที่เราต้องการจะพบเจอเพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการต่อยอดให้วงหมอลำเสียงอีสานด้วยนะครับ บักตูมตามแชนแนลวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ